ขณะนี้ตั้งสิเดินทางไปพุนละครับทาง บ้านโนนฆ้องตำบลโนนฆ้อง
มันไปซื้อกล้อง
ว้าวเว้ย
ฮะ
ที่เดินทางไปหา แพทย์แช่น
แพทย์แช่น
อืม
โอ้แช่นเป็นไข้หยังจังเลยไปมีแพทย์ไปปัว
โอ้ยมันเป็นจังสันเดี๋ยวนี้เราเป็นหมอแค้นบ้านนี้ เบามาโดนเลยเป็นแพทย์แช่นบ้านนี้
โอ้เรียนตำแหน่ง
เลื่อนตำแหน่งจากหมอไปเป็นแพทย์แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้คือ
คือแพทย์เจียนวะ
คุณหมอสักคนแล้วสิไปเป็น
เออ
นายแพทย์
นายแพทย์ตัว
อ่า
มันคือแพทย์เจียนติ
แพทย์แช่น
แพทย์แพทย์
อันนี้นางน้องเฮานี่มันด็อกเตอร์แช่นแล้ว
โอ้เนี่ย
เออ
ด็อกเตอร์ปานเนี่ย
โอ
ด็อกเตอร์ปานเนี่ย
้ยเนาะ
เอ้าไม่ยังไงแพทย์แค้นมันยังไง
เอารุ่นนี้เดี๋ยว
แพทย์แช่นกับหมอแช่นนี่แหละเนาะ
เป็นด็อก
ว่าแพทย์เกียรติ
จะได้เป็นด็อกเตอร์ของเขา
แพทย์เกียรติไหมพ่อใหญ่นะว่าแพทย์เกียรติคืออย่างแพทย์เกียรติ
เออแพทย์เจียนนี่แพทย์เจียนก็คือ นี่แหละคำว่าแพทย์ออกจากแพทย์เจียนนี่แหละ
เนี่ย
แพทย์เจียนแปลว่าของรักษาเกวียนไม่ให้ชุดชำรุด
มันอยู่หม่องไหนของเกียรติ
โอ้ดันรอไว้เด้
เออทั้งข้างล้อนี่เนาะ
แพทย์คือแพทย์คือรักษาเขาเรียกอะไร
แพทย์เจียน
ก็เรียกว่าแพทย์เจียนก็เรียกว่าแพทย์ต้นสมือเป็นแพทย์หมอสมือ
มองครอบล้อทั้งข่างยังสิบ่บ่
นั่นล่ะ
ตัวงามๆ
ให้มันแล่นออกนั่นติ
ตัวงามๆตัวงาม
เออนั่นล่ะ
ตายผมเพิ่งรู้นี่คือเพิ่นแพทย์
ๆเขาอยู่สักไล่งามๆดอก
ซุมื้อนี่บ่ใครมีเด้อ
ผมมีแล้ว
ว่ามันบ่
บ่มีแพทย์
มัน รีสอร์ทเอาไปหมด
ล้อซุมื้อนี่บ่มีแพทย์
อยาก อยากเบิ่งแพทย์ไปเบิ่งโรงพยาบาลไปแล้วสมือนี่
โอ้ยโรงแรมก็มีได้พอ
เว้ยบางคนแล้วแล้วแล้ว
หมอนวดไหม
โอ้ยหมอท่านมันเป็นแพทย์เด้อ
เออ
คำว่าแพทย์เหนือกว่าหมออีกคนนี้
มีใหญ่กว่าหมอติ
แพทย์ใหญ่มาเลยยังพอแล้ว
อืม
เพราะว่าหมอใหญ่มายังเนี่ย
อยู่ข้างเฮียนเจ้าได้บัดนี้แพทย์สยาได้บัดนี้
มันมีหลายแพทย์นี่
แพทย์สยา
เออตำนานของหมอแช่นที่ไปบ้านเขาไปนี่สิบ้านโนนฆ้องนี่
อืม นนคอง
โอ้
คือว่าหมอผู้นี้เราเป็นหมอแค้นมาตั้งแต่อายุเออสิบเจ็ดปี
โอ้
เดี๋ยวนี้อายุปัจจุบันก็ลักเจ็ดแล้วลักแปดแล้วแปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ของถามหมอ
เออ
แปดสิบสาม
แปดสิบสามปีแล้วพูดอ่ะจักปีแล้วเจ้าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาแต่ข้าฟังคุณแม่
โอ้ย
โอ้พูดเลยพอ
มัน พ่อปานนั้นก็เสียอยู่ดอก พ่อปานนั้นก็เสีย จะว่าว่าหวังว่าเสียเสียคักไหล
เออ เฮ้ยแต่น่าว่าตัวหมู
โอ้ย
ที่
บอกว่าตัวก็เสียอยู่ดอก
เป่า เป่าข้าทองขึ้นไปนั่นสิเขาใหญ่ไป
วาง
เมื่อนั้นนั่นแม่เพิ่นเป็นหมอแค้น
เออเออ
ไปเป่าแค้นบ้านในเสียงลมก็เลยไปหอดพุ่นรอบปากเล่าพุ่นเนาะ
เออ
เออ
แล้วก็เลยเป่าออกมาก็เป็นเสียงแค้นน้ำแม่เพียแล้วเนาะ
โอ้โห
ฉะนั้นเลยเป่าว่าแต่ข้าทอง
โอ้แล้ว
เพราะว่าแม่เพิ่นเป็นหมอแค้นแม่พี่ท่าเนี่ย
เออ
เนี่ย
แม่ก็พอเป็นหมอแค้นหมดมาแต่น้อยเพิ่นยังไง
อืม
ฉะนั้นลมในท้องแม่ต้องเป็นลมหมอแค้นอยู่แล้วเขาใหญ่ไป
ว่าคันสั้นแสดงว่า หมอแค้นผู้หญิงนี่ซุมือนี่บ้านของแปดเลย
ว่าเป็นของแปลกแล้วเนาะ
เออมีแต่มาแต่แต่โบราณเดียวกันนะบ่
โบราณพุ่นละดึกดำบรรพ์พุ่นละเนาะ
เออที่ผู้หญิงปอแค้นนี่
อืม
ใครนี่พอแค่หมดแพทย์จันไอ้บู้ไอ้ท่านี่ พอแค่มันลูกซ่าแล้วบักเทียบเนาะบักหัวเรียงเป้าสารก่อนน่ะลูกเล่าเด้อ
อืม เออ
ที่ดังๆนะไอ้พี่ผมแดงๆชื่อวี่
เออ
พอน้องกัน
อืม
ยศยศยังก่อนเนี่ยยังก่อนยศผ้ายัง
ตัด ตัดผมคือหัวนกไส้นี่
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
บู๊ย
ลูกลูกไส้เล่าเด่น
นกไซคือนกกระดก
ไอ้ว่ากอนี่เป็นหมอแค้นหมด
นกไส้
แล้วยินอยู่ว่าเขาว่าเป็น อ่าดนตรีตรงนี้เขาว่ามีเสียสายได้รองนะครับว่ามีเสียสายได้รองกับว่าเป็น
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ไอ้บ่ได้
เงี้ยหลังนี่ มีแต่หมอแค้นอ้อยต่อยมีหมอข้านผู้เดียว
อืม เออ
อืม
ลูกเขาเจ้า
หมอข้าน
หมอข้านนี่ลูกน้อยเขาเจ้าข้านนี่ซ่านน่ะบ่ไปใส่มาใส่
โอ
ไอ้พวกกูจัก
้ ซุ่มเกิดไหมว่ามีหัวติ
ซุ่มเกินไปว่ามีหัวติ
ฮะ
เออ
ซุ่มเกิดไหมว่ามี
อันนั้นละ
แม่นแม่น
หัวติ
มันคือวางสั่น
ฮะ
คือเราไม่หัว
โอ้มีหัวตัวเกิดไหมแม่เนาะ
เออ
เป็นยังไงยังวางสั่น
มัน เป็นนี่ยังมันมันหัวบ่เป็นไหม
เออ
โอ้บ่มีหัว
เออ
มีแต่ไห้
มีแต่ให้ไหม
โอ้ ย
โอ้ย
แบบคนเอ้ย
โอ้
รอฟังทางด่วนเลยบ้าน
โอ้ด็อกเตอร์แพทย์ข่อยก็บ่ธรรมดา <laughs> ด็อกเตอร์แพทย์ข่อยนี่ เอาละเว้ยด็อกเตอร์แพทย์เอาเอาซุปเปอร์เหย้าขึ้นละเว้ย
อืม
โอ้ย
แต่ว่านี่สิขาผู้เฒ่าสองคน
มือมือมือนี่จะว่าขากันอยู่ในคลิปตัวบ่มื้อนี้
บ่บ่ นี่เนี่ยกำลังฮอดนี่หน้า
เส้นเส้นเส้นทางที่เราเที่ยวนี่คือเส้นจาก
บ้านใบวาเนี่ยหน้าเกาพอย่าทั้งหน้า
เออเส้นจาก
บ้านหนองบัวเตี่ย
บ้านหนองบัวครับ
เออเออแม่น
หนองบัวสีไฟ
บัวเขาห้วยว่า
บ้านหนองบัว
ห้วยว่าโน่นคลอง
เขาห้วยว่าก่อนเนาะ
ไอ้โน่นโน่นปลาบักเน่าคนละ ครับก่อสร้าง
ฟ้า ฝากป้ามันเนาะกับป้ามากรูดเด้
เออ
อืม
เออปลานกเออปลาโอ้ย ปลาบักกูดแล้วก็เป็นบ้านหนองคล้องดีแล้วดีแล้ว ก็ดีแล้วสิได้ไปขอฟัง
ขอฟังตัว
เออพระลำสังวาส
ผมไม่อยากอายหรอกคนคนล่ำก็อยากอายหรอกพี่นั่ง
เถียงเถียงแต่งตัวติบ่ว่า
การ
เขาสิอายหรือเขาเป็นหมอลำเนาะ
การร้องเลย สมมติคนเอาว่าว่าทำนองเนาะ
ทำนอง
แต่ว่าขันเฒ่าก็คือสังวาสเนี่ย
เออสังวาส
เออสังวาสสินไส้ สังวาสขอนแก่นสังวาสกาฬสินธุ์สังวาสสารคาม
อืม
อ่าสังวาส เอ่ออุบล เขาเอิ้นสังวาสเขาเอิ้นทำนองอุบล ทำนองนี่นะ ผู้เฒ่าเก่า
แต่ว่าแต่ว่าสินไส้เนี่ยเอินเอินทำนองสินไส้เลยเด้
โอ้
เป็นทำนองเลยเด้
หากินกัน
เอาละ
มีจุดเดียวเท่านั้น
สูง
มันเป็นสังวาส
เออ
เอิ้นสังวาส
มาล่างเนี่ยบ่เนี่ยมาล่างเนี่ยบ่เนี่ย
โอ้เราสิขึ้นขึ้นมาวาดอีกบ่เนาะ
เออ
เราสิขึ้นมาวาดอีกบ่
สังสังวาสอ่ะ นั่นละ
ขึ้นเอ่อเที่ยวไปเที่ยวขึ้นมา
กัน
ลาดเด้อ จะเห็นอะไรอยู่กิน
บ่ คันว่าไปแล้วมันติดเด้อติดไปเรื่อยเด้อติดดังอ่ะ
มาละมาล่างกับสังนี่คือกันบ่ไง
โอ้ยอันเดียวกันนั่นละ
อันเดียวกันเตี่ย
เออสังในโดนก็มาล่างไม่อยู่ สังในโดนที่สุด มาล่างเพิ่งไปห้าปีสินะ
โอ้จนว่าเขามีคำว่าปูสังกะสายาสังกะสี
มาล่างนี่อายุเอ่ออายุพระท่านโดดพระท่านโดดมาล่าง คันว่าสังคือโดนแห้ง
ตายบ่อนโดนเขาที่มันมาล่างเตี่ย
ตายโดน มาล่างตายพระท่านโดน
ก็จะได้เพื่อนอย่างว่าหาพวกเลี้ยงแพะ
เมียงเหรอ
เพื่อนแหง
อ้อยอ้อยไฟได้ดี
เมียงมัน เขาเอาฟืนมาขายที่นี่
โอ้บริของเกษตรมาเป็นต้นพอเนาะ
พักเกษตร
ต้นเกษตรมาเป็นต้น
อ๋อมันกินมันกินเกษตรดิ
กินมาเกษตรว่าแต่จะไป
อันนี้บ้านบ้านบ้านห้วยวาแม่นบ่ครับเนี่ย
หวยว่าหวยว่า
แม่น มันน่ะ
ห้วยวาเนาะ
แหงกินฮอดยังสแกนหลด
โอ้
ตากแดดมาสามสี่มือ
แบ่เนี่ย
เออ
อ๋อ
เป็นฟืน
พิกซูพิกซู ซูเมียจะโอ้
มีย่างมาใส่รองเท้า
โอเค
เรา
ทุดงเงา
พระทุทางพระทุทาง
มีก็
เงา
เมียเราบ่เศร้าก็แล้วเจ้า
มีพระทุดงพระทุทางพระทุโคก
บ้านห้วยว่า
อืม
ห้วยว่าวิทยา
ดาวบดก็มีดาแดดดาพอดี
ประตูประตูโคก
ทุกโคก
ประตูโคก
ทุทงตี
พระทุโคกเดี๋ยวพระทุทางเนี่ยนี่คนเดินตามทางมาส่ง
เออ
เป็นจังไดก็ไปไปหนองบัวเป็นจังไดก็ไปหาเสี่ยวหาหยังเป็นจังไดก็ยายปาน
เที่ยวเท่าไหร่
ยายปานว่าไปหาเสี่ยวแม่ว่า
โอ้เป็นไปที่กิน้อันนี้ตัว
โอ
หา
ไปหา
กิน
เสี่ยวหรือเสี่ยวหรือผู้สาวเก่า
เซียว เซียวเซียว
เที่ยวเพิ่นนั่นล่ะเที่ยว
เซียวผู้ชายล่ะมันเซียวผู้หญิงดอก
ว่าว่าเสียสันนี่ล่ะ
ซุ่มเซียวผู้หญิงก็ตายหมด
อันยังก่อน
ตายเบิดเลยที่
ลืมซื้อเพิ่นซื้อก่อน
ยังอยู่ผู้หนึ่งยังอยู่ผู้หนึ่ง
พ่อยังก่อนเนาะ
หมอลำจันเทียงไหม
อยู่ไสไง
หมอลำจันเทียง
แล้วอยู่ไสมารับอยู่
อยู่
มันท้องหลัง
บ้านท้องหลาง
เราไปยามเจ้ามือพระ
ยังอยู่
พระเจ้าไปยามเสี่ยวเจ้าไปบ่
รับก่อนรับดีเทนนั่นน่ะ
ยังอยู่
เฮ้ย
เออ
ข่อยสิพาเจ้าไปยามเสี่ยวไปยิงเจ้าจะไป
เป่าแค้นกับเก่งแน่นั่นน่ะ
ว้ายพอแค่จริงแค่นี้
เออ
มีเบอร์ติดต่อแล้วบ่
ฮะ
มีเบอร์ติดต่อบ่ผมสิพาเจ้าไปยาม
บ่บ่มีเบอร์บ่มีเบอร์
บ่มีเข้าไปรวดเราไปใส่บ่ได้แล้ว
เออ
สิ
ถามถามที่บ้านเขาเจ้า
บ่พ่อกันกับเจ้าสิเป็นจังไดผมอยากเบิ่งอริยบท
ถามเขาเจ้าว่ายังอยู่ว่าซั่น
ยังอยู่ทำมาแล้วคำคำว่าเลยไปทำงานโรงงานเคยเป็นไปบ่ได้
เสี่ยวเจ้า อ่า
เพราะว่าอายุแปดสิบห้าปีแล้ว
บ่เป็น ยู เอ็น เค ซี เค บนทมตัว
ไปเลยไปหาเพิ่นเลย
ไปบ่ยายปาน
นะ
ไปบ่สิพาไป
เป็นเสี่ยวกันดี
นั่นละนั่นละผมสิพาไป
นั่นละ เก้าสิบปีมันหน่อยบ่หรือผู้หญิงเหรอเก้าสิบปีมันบ่เจ้า
เข้าสิบเร็วเด้นั่นเนี่ย
อันนั้นละความเจ้าเก้าสิบตัวเนาะ
โอ้ยมื้อใดมื้อมื้อมื้อใดสิเห็นผมพาไปบอกเด้อ
ไปมื้อนี้ละ
ว้าย
มื้อนี้จังไดมื้อนี้อยู่นี่สี่คลิปพุ่นน่ะ อย่าใส่ใจฮ้อนนะแต่เว้ย เอ้ยพาไปเล่นสาวหมู่เสี่ยวบังนะ
เอ้ย
นี่คักเสียเลยฮะ
เออ
นี่ระวัง
นี่แล้วสะพานข้อนี่
มัง
สาวโอภาหมอลำโอภาตายแล้วหมอลำโอภา
ข้อสะพานมันมันข้อลั่นเนี่ยนี่โน่นน่ะ
ผู้ใดมากก็ให้
นั่น
ยังถึงแต่หมอลำจันเทียง
ระมัดระวังนะครับเพราะว่าสะพานมันสิ
ทางขอนสะพานน้องของ
มันสิลอยบกเนี่ยเนี่ย
หมอลำมัน
ถูกดง
ทองหลังเนี่ยแล้วหมอลำอย่างแรกก็ไป
คำสุยหมอลำพ่อสุยหมอลำสุย
หมอลำเจียนเทียงหมอลำห่วยพ่อใหญ่สุยดิ
เอาพระเยซูแล้วอันรุ่น
พ่อใหญ่
รุ่นไม่มันถึงนี่หรอ
หมอลำ
อย่างนอด
หมอลำสุยเตี้ยๆลำ
มันต้องหัน
ลำอยู่หัวนี่หมอลำสุย
ต้องหันนี่ก็เสี่ยวกันตายแล้ว
ว่าฝากลงไปอีกฝากพวกพญาไปอีกไปบาทไปอีก
โอ้สิพาใหญ่ไปบนท้องหลังนี่เดียวกันเลยใหญ่ได้กันมีสองคนพานำหาเซียว
มีปัญญา
หาได้จัดหาได้จัดงานรุ่น
เดี๋ยว ถามพญาท่า อยู่นี่เราคุยยัดด้วยหรอ
ถ้าเจ้าอยากจัดงานรุ่นว่าสิได้เชิญเพิ่น
มันคือรุ่นพวกไอ้หมอลำ ซื้อบ้านน้อยของสามจูมเหรือ ที่หยังดอกซื้อเหล้า
ซึ่งมัน บ้านอัน
เอ่อบ้านพ่อท่านี่เลย
มันท้องหลังเหรอ
หินลาดบ้านหินลาด
หมู่บ้าน เลยหมู่บ้านออกไปเนาะ
หมอลำหยัง บ้านท้องหลาง
หมอลำท้องล้วน
เออมันท้องหลัง
รู้จักตั้งแต่อีพ่อใหญ่สุยแล้วอีพ่อสุย
บอบอบอ โอ้นั่นมันรุ่นปรมาแล้ว
มันปรมาจารย์พุ่น
เออ อันนี้มันรุ่นอยู่บ้านพระใจเด้อ
เนื้อ
ที่นั่นนะของสามจุ่ม
เออ คนนั้นอีก
เอ่อ
ตาค้อนน้อยมันผู้ยิ่ง
สุนานบางอย่างเราว่ากัน
บ้านพ่อท่านี่สิอยู
ที่สถิตให้ทองหลังอ่ย่างเนาะ
หน้าสถานีอนามัยนะครับ
โอ้ลืม
เนี่ยนะอนามัยเนี่ย
นี่ละบ้านของพ่อท่าก็ได้ฮอดแล้วเดี๋ยวเย้ย
นี่
เออ
โอ้จะเรื่องอื่นฮอดฮอดบ้านเพิ่นแล้วเด้นี่
อยู่ซ้ายมือเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือ
เออพ่อละสิ
นี่
เออ
มันมันเราได้เนี่ย
นี่นี่ สังเกตอนามัยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เออตรงข้ามกับอนามัยเด้อ
อนามัย นะครับเราว่าให้เขาไปเขาทั้งพุ่นเลยมั้ย
ตรงคำติ
เขาทางไหนล่ะ
เขาประตูเล็กทั้งนี้
มันนี่หรือ
เจ้าของมาใส่เมื่อคืนนี่
นี่มี
นี่ครับปองนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปเปิดประตูกัน
อ๋อมันมีสร้อยเขาคุณอีก
เออ
แย่
เออหน้าคนที่ห้องไปลงตุ้น
อันนี้เขาบ้านลูกสาวเพิ่น
ข้าแล้ว มัน
หมอแคนเอา ลงไป ด็อกเตอร์หมอแคน
ลงได้เลยติ
เออ เออนั่งเธอเลยนี่คุณ
นี่นี่ โอ้เอาเอา เปิดดู
มันค่อยไปทางคุณเลย ทางค่อยไปทางคุณเหรอ
นะ
วงกับเก่าอยู่เว้ย
ก็สวัสดีครับ
เอาเอาแต่แค่หน่อยเฝ้าดีตัวเอาหวัดดีหวัดดีครับหวัด
พี่พ่อสวัสดีแม่
จ้า
ดีหวัดดีหวัดดี
ตัวนี้ขึ้นเสียมากกว่านี้ขึ้นขึ้นเสียเอา เสียหันหัน
มาไปก่อนงูช่วง
เอ๊ะ
เอาเลี้ยงอัน
งูช่วง
มาได้บ่
งูช่วงจังมาได้มาได้ตาบ่ดีโอ้ยตาบ่ดี
ตาก็จะให้มาเห็นนะพอ โอ้เราเป็นนั่นเลยกัน
เออม้วนเลย
เป็นจังเมีย
เอาเอาอะไรห้าลองดวงนี่มึงดูมัน นี่ลองมึงดู ลองมึงดูของพอหมอลำบุญถม
เออพอพอแล้วสิ
หมอลำบุญถมที่เราตายวันอาทิตย์ก่อน
หมอลำมันตรงพระพร้อมพ่อยินตาคน
ผมเลยเลย
เดี๋ยวเจ้าสิว่าตำนานให้ฟังดอก
ตรงมาคำให้เนาะ
ปฐมบันเทิงศิลป์นี่
บ่คนละอย่างเลย
ผมมันต้องกินอยู่เฉยเลย
บ่แม่นบ้านคำให้ครับ
มันจีดังเจ้าไหนมันจิบ่ เอาดังอยู่ดังอยู่
เออเราฮอไปดีเพิ่นน่ะ
เอา
เอาจัง
แจ้งรถเจ้า
แต่งให้เราต้นเนาะ
ไอ้ท่าแจ้งรถท่าเจ้า ทำบ่ดัง
เอา ดังจะลุงหน่อย
เราตายเขาตายว่าเนี่ยเนาะ
เออว่าแม่นเหรอว่าแม่นแล้วเหรอ
บ่แม่นไล่เลยสิ
บ่ว่าแม่นแล้วเหรอไอ้เจ้าไอ้เจ้าของ
อ่าดวงนี้ได้เป็นเด็ก
รวงเลยดิรวงรวง
ว่าจังได มันบ่ฮู้จักดี เนี่ยดวงนี้มันยังให้อีกหรอก แล้วมันแตกไหม
ขาหนูพวกเอ็กเลยนี่กว่า
เอาก็คือเป็นจัง
เดี๋ยวไปหัวเอ้า
อุ้ยแค้นพุ่น
คือว่าบ่มีแค้น
ให้มาเนี่ยพี่นั่ง
เอาขั้นว่ามีก็คนที่ให้
ว่าเราใช่ไหม
มีผู้ใดเนี่ยว่ามัน
ผ้าเฮ็ดแม่ก็บ่ให้
โอ
ฮะ
้พอยังเงี้ย
คนหัวดีไป
คันว่ามีมันสิได้ถ่ายคลิปหมู่บ้านพะนะ
โอ้ยปอบคนเอ้ย
ลูกเต้าได้ไปเขียวหาแค้นดึกๆคืน
เอาเอาแต่จะไปหานะหาจะมาขึ้นก็บ่ว่าเด้
ๆอุ้ยตายครับเว้ย
ไปไปถามได้เถอะ
โอ้คนเราโอ้ซื้ออะไรบ่ดีตัว
ยึดตับเสียเนาะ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 
โอ้ย
แต่เราก็ยังว่า
เนาะ
พี่นั่งเมื่อวานนี้เจ้าก็ได้คุยฮอดหมดเนี่ย
อันนั้นแหม่อันนั้นแหม่อันเราก็ยังว่าเนาะ
หลายคนอยู่
เฮ้ย
กินบ่กินได้กินแต่หนัง
นักรบรุ่นนี้บ่มีแค้นมันบ่แม่น
มันจะมาจะก้อยอย่างเงี้ยเว้ย
เออ
ฮะ
พุ่นแม่
เฮ
พี่มันจะมัน้แค้น
ย
อันชุ่มหรือว่ามันแค้นมันขึ้นเนี่ย
เอานั่นเห็นว่า
เอาจะจะไปไปแต่ย่างว่าขนาดนอนอยู่
ขึ้นว่าอยู่เมื่อวานข่อยขึ้นว่าได้พี่นั่ง มันแมนบ่ฉันบ่มีมันแมนบ่ซั่น
เขา เขาส่งวิญญาณให้เขา
มันมาอยู่นี่
เออ พอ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 ไอ้ไอ้พอพอ
ไปเบิ่งติมัน
เราไปหา
ออกที่นั่นแล้ว
เขาส่งวิญญาณให้ตัว
โอ้ยแสดงสินะพี่นั่งเจ้า
เรานี่แม่ส่งเพิ่นได้นั่นน่ะ
มันอยู่เฮียนบักจี้พ่อล่ะ
อ้าว
เราไปหาเฮียนบักจี้ผู้ไหนอยู่นี่บ่มี
โอ้
เอากันที่ช่วงที่เศร้ากับลูกฟ้อนเนี่ยพ่อเอ้ย
เอามาแม่มามาแม่มาแม่
กันที่ช่วง
ว้
มาเจ๊ใส่เนี่ยเนี่ย
ที่เศร้าอีหลีลูกฟ้อน เอาเพิ่นวางซั่นที่เราลำส่งเนาะ
เดี๋ยวว่าเจ้าห้องหนองบัวลำพูเดี๋ยวมารอดขี่มูเจ้าไหนน่ะ
กันที่ช่วงที่เศร้าให้ให้ลูกฟ้อนเพิ่นวางสิเนาะ
มาจะใส่เนี่ยเจ้าคือมาแห้งเดียวเลยโอ้ยก็มาเจ้าห้องหนองบัวลำพูเดี๋ยวมารอฉี่มูวะเนี่ย
เอา
มูเขาฉี่ขึ้นบ้านเก้าหลังไปแล้วว่าจะเนี่ย
เดี๋ยวลูกของ
ว่า
ไป
ลูก
ค่อยก็
สวยแล้วบ่มาก็ได้เนาะ
จับปอ
ค่อย
ว่า
หมอแค้นสมัครเล่นสิเด้
ว่าทางเว้นก่อนนี่นะ
เอาก็คือกัน
เอา
ทายกับเว้น
นั่นล่ะ
ฮะ
ทายกับเว้น
ผู้ใดบ่สมัครเรียนเลย
มันบ่แม่น
โอ้
ว่าทางขึ้นอีกเดียว
อืม ข้อยก็คือต่อเจ้านั่นแหล้วเป่าใส่
โอ้ยไอ้
เอาเอาเจตนาไม่เด้ออันนั้น
เศร้ามาโดน
น้อย
มันล่มมัน
สิบกว่าปีพี่บ่ได้เป่า
บ่ว่าแต่สิบแล้ว
อันหาหา หาหาหาซี่แหม
ว่า
ป้าหัวใจบ่ได้เป่าเลย
ว่าบ่มีผู้เป่าใส่ลำให้ว่าซั่น
บอกให้เราออกมานำ
ก็เลยเอิ้นมักไปนำซื่อๆเด้นี่
บอกให้เราออกมาพร้อมมาพังมาเบิ่งอีกไว้บ่จะเราสิเกินไปดอกว่าซั่นดอก
<laughs> นี่ล่ะของข้อย
นี่ติ
อืม
เอาไปสุดท้ายสุดท้ายฟังแน่ไอ้
แค่น้อย
ฮะ
สุดท้ายสุดท้าย
คือทีนี้มันบ่เป็นนี่ล่ะ
เอายังตรงตรงตรงเปี้ยงแม่
บ่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรสู้เปลี่ยนตัวเจ้า
นอนเด้อผู้นอน
เนี่ยมันมันมันไอ้ไอ้ไอ้
ดวงของเจ้าละเป้าอ่ะ
ไอ้ไอ้ปานอ่ะ
พอใหญ่ว่าสวยไปนี่แล้วบ่มาดอก
เฮ้ยเอาไม่เลย
เฮ้ยเบิ่งดวงของหลานด้วยมันเป็นจังได
เออเนี่ยเนี่ย
โอ้นี่มันจังทัน
นี่นะเนี่ย
มันจังถึงร่ม
เออเนี่ยเนี่ยมันจังถึงร่ม
เออ ผู้ลมมาถึงแนวดวงนี้
ร่มหน่อยๆเนาะต้องตรงนั้น
โอ้ แค่มันจะแม่งนี่หลายแค่ปวด เจ้ามันคือแค่เจ้านะ
อืมคือแล้ว
เราคือว่าอยู่วันเดียวที่นั่น
ฮะ
ตัวเราแล้วตัวเราคือว่าอยู่บ่เพิ่งมาปราบไปนานว่าหลังนะ
เพิ่นเพิ่นหยิกกันไว้ตัว
พอเราค่อยพอเราค่อยตัวนะ
มีอยู่แต่เก่าแต่ว่าหั่น
เนี่ย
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 ห้องรถกวางในบ้านห้องรถกวางในบ้าน
นี่ใส่
อยู่เฮียนคนแล้ว
ลืมไปจักเสียว่างเลยเหรอพ่อเอ้ยพอเอาลงไปซ่อมเนาะ
เนาะ
เนี่ย
อยู่ไสแม่
เป็นเป็นตัวที่ตัวเดียวไอ้ยาวยาวยาวไอ้ยาว
บ่เฮ็ดบ่เป็นดอก
ยาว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 ทั้งยาวข้างในไอ้
ลืมกลอง บ่ได
เจ้า
โอ้ย้ อันนี้เอาไม่ไม่ร่มเจ้าเราไม่ร่มเลยที่ขึ้นบ้านนี้
บ่มีลมเมีย
ล้มก็คือกันนั่นล่ะสุคนเนาะ
นี่นี่มีกล่องปะป้องบ่แม่
นะ
เราลืมไหม
อยู่เฮียนนั่น อันนั้นก็อยู่เฮียน
เป็นไง
เฮียนเฮียนเด็กน้อย
อยู่ในบ้านเขาเลยป่
เฮียนก็ทางโทรมาเขาก็เอา
โทษโทษบ่โทษบ่ เสียค่าเสียค่าเขาครับค่าค่าโทษเขาไม่หรอก
ของพ่อใหญ่บ่ยังบ่ เด็กโทรเขา
พูดอ่ะ
แม่มาพี่
พี่นั่งไหม
แม่มาหาอยู่พี่ก็ได้เนี่ย
พูดอ่ะพี่นั่งเอา
เออบ่ได้
เนี่ยแม่มานี่โอ้ยยังอันนี้อันนี้อันนี้อุ่นยัง มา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  มาแม่มา เออ นี่อ่ะ
พูดอ่ะฟังกับพี่นั่งเป็นพันของเนี่ยน่ะนางเอกเก่าเอา
นกในได้ยิน
นางเอกแต่สมัย
ว่ามันวิน
แม่ยับมาพี่ แม่ยับมาทางนี้ใกล้พอแล้วนี่ นี่อ่ะ
เช่เอ้า ชื่อไหนแม่เว้ย เชียงหน้าพี่ท่า
เออลุกมาเบิ่งอ่ะ เบิ่งคนป่วยเนี่ย
เป็นเมียได้เลยนี่
พี่นางกับหมอลำเก่าด้วยนะโอ้ยเออ ชิงไส้อ่ะ ลำเรื่องก็เป็นมด นางเอกเก่าอ่ะ เนี่ย
นุ่งผ้าไหมก่อน
ไปไปแจ้งตัวรถ
โอ้ยมันเป็นได้แล้วเนี่ย โอ้ยอย่าพาเป็นบ้าอย่าถอดตัวไว้
บอย
โอ้ย
ตาบอกเลยเป็นบ้าจังไหน
มันจะหลงสิ เป็นอะไรเนี่ย
เป่าไล่เศร้าๆแบบลักษณะ
ฮะ
บรรยากาศ
ได้
ลงปลาเผา
จะบ่ฮู้ลมมีหยังล่ะ
เอาว่าเลย
เอาไล่เอ็นไล่เอาหนังสือไงดู
เสียเป็นคลิปไล่ไล่แค่ไง
ไล่ยัย
เอาหนังสือ
ไล่มีจักไล่ละลูกหลานบ่ฮู้จัก
โอ้จะไล่
จะไล่ผมผมสิไปเฮ็ดผมสิไปเฮ็ดเป็นเศร้าประกอบเวลาผมตัดคลิปแหม
โอ้ยจักแต่ไร
นี่นี่ลอยกว่าเศร้าลอยกว่าไล่ยังไง
เออ
แต่ไล่เล่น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 
ช่วงช่วงว่อมทานี่แหม เดี๋ยวจะเฝ้า
อ๋ออ๋ออ๋อเอาไล่เนี่ยเนาะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ
เอาไล่พูดอ่ะ
บ่มีมีบ่มีนั่งมีบ่มี
อย่าเฝ้า
ฮะ
เดี๋ยวเอาหนักวัดเกี่ยวกัน
มียังมีบ่
นี่เพียงตัว
ก่อน
เล่นตัวเล่นเอง
แล้วแล้ว เอาไว้ดีผมเดิน
แต่ข่อยแจ้งบ่
นะ
แต่ข่อยแจ้งบ่
ยังกันเลยเนาะ ตัวนั้นออกมาสองคนจะออกมาไป
โอ้ย
บ่ทันบ่ แต่บ่แน่
โทษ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  บอกเพื่อนมาแล้วบอกเพื่อนมาแล้ว สามเท่าเอาสองเท่ามามาบอกกันมาแล้วว่าสั่น
เออ
เท่านี้
ยังยักยักเข้าไปเลยเป็นนายกมาตาสองมาอีกสองคนที่ใส่น่ะ
นี่ นี่ หลานนิมนต์ใหญ่ผู้เดียวป่ะพี่
เพิ่นสิมาบ่น้อ
ทั่วบางทีนั่น
แต่ไปผู้เดียว
มาพี่ แม่
ว่าไปไกลแท้
หาเด็กหาแต่เงินเด้มันมีเงินบ่ความบาทเด้
เออมันมีใส่อยู่หลายแต่ว่าจะน้อยหลาย
อัดไล่ไล่ผ่าเนาะ
มีใส่ซ่องให้อยู่แต่ว่าจะน้อยหลายเท่านั้น
จังว่า ถ้าปฏิบ้าน ไปกับไป หาเหรียญหาหัวมันเด็กน้อยปฏิว่าอีกละ
แค่อัน อันอันเมียวันนี่สิ
บ่ ในบ้านนี่ล่ะ ขอควรขอเวิน
ผมพูดเลยนะ
ขอควรร้อย ควรร้อย
อันอันอันพี่นั่งอันตายแล้วมั้ยมั้
ฮะ
ยังก็ผู้ตาย
ใคร
ผู้ตายแม่ผู้ตาย
ใครล่ะ
โอ้ มันต้องคล้องกันไหมเนาะห้องกันเนาะ
หมอลำติ
เออมาลำ
เขาถอนรอ
เออพี่รอดแหม่แล้วตัวตายตายแล้ว
ตายแล้ว เพิ่นมาเพิ่นบ่ให้ผู้ใดได้เว้าดอกเพิ่นผู้บ่ผู้เดียว
โอ้
ไปล่ำกับผู้บ่ผู้เดียวเบิด
โอ้ยว่าอะไรนั่นกัน
อืมไปน้ำหมู่กับสร้างบ่แม่นตั้งเว้าพื้นเนาะ
โอ้ยบ่เป็นเสียเนาะ
ไปรูรูไปผู้เดียว
มันบ่ได้เป่าโดนน่ะมันละ
คันล่ำแล้วนี่รูไปผู้ใด
บ่บายจักเที่ยเลยไอ้
อัน
อันนี้ไปเอามาจันพุ่นเด้เมื่อคืนไปเอาบ่มันอยู่มันบ่อยู่เฮียนดอกแค้นบ่อยู่พุ่น
ได้เงินแล้ว แกซ่องแกหยัง บ่ผู้เดียว